ผมชื่อเปรม ผมจะมาเล่าประสบการณ์ชีวิตให้ฟัง ผมแอบชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง เราเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน โลกของผมหยุดหมุนไปตั้งแต่เจอเธอ ผมอยากรู้จักเธอและสนิทกันให้มากกว่านี้ โลกของเธออยู่ตรงนี้ ส่วนโลกของผม อยู่ตรงนั้น มารู้จักเธอเลยดีกว่า
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือของพิเศษ ที่ฉันนั้นรอมานาน
ถึงเวลาที่ผมต้องทำตามหัวใจละ
ที่ฟ้าให้มาเจอกัน ให้ฉัน มีเธอ
โทษครับ ตรงนี้มีที่นั่งมีคนนั่งไหมครับ ไม่ครับในหัวใจครับ ว่างเหรอครับ ผมครับขอนั่งได้ไหมครับ หน้าเธอเหมือนพจนานุกรมของเราเลย พจนานุกรม
คืออะไร
เธอมีความหมายสำหรับเรา ยังอีกเหรอยังไม่หยุดอีก ยังไม่หยุดทำน่ารักใส่เรา
แล้วผมก็ทำแบบผู้ชายทั่วๆไป คือสารภาพรัก
ร่วมเราชอบร่วมมานานแล้วเป็นแฟนกันนะ
Have I found you, flightless bird,
ตั้งแต่นั้นมาผมก็รู้จักคำว่ารัก
เพียงอยู่ในวงแขนคุณ อบอุ่นในหัวใจ เพียงได้เดินเคียงข้างคุณ ดังมีพรหมละมุน ทอดพาดวงใจเราไปยังนภาฟ้าที่แสนไกล ที่ไม่เคยมีใครก้าวล้ำข้ามผ่านพ้นไป เก็บดวงดาวที่ลอยเกลื่อนฟ้า จะมาเรียงร้อยเป็นมาลัย
สุดท้ายความรักที่ราบรื่นมันก็เกิดเรื่องจนได้
คล้องใจ
เย็นวันนั้น ผมก็โทรหานุ่มเหมือนปกติที่ทำอยู่ทุกวัน
ทำไมไม่กลับมา
ไปประชุมไง
ประชุมไง
เป็นอะไรรึเปล่าทำไมทำหน้าแบบนั้น
เป็นไรปะเนี่ยทำไมทำหน้างั้น
ทำไมต้องโกหกด้วย
ไอ้โกหกเฮ้ยนุ่มเฮ้ยใจเย็นดิ เฮ้ยนุ่ม เป็นไรอะ เราไม่ได้ทำอะไรเลยนุ่มฟังกันดิ
ไม่ทันได้เตรียมใจเมื่อเห็นเธอเดินจากไปและตัวฉันคงทำได้แค่เพียงต้องยอมรับความจริง ได้แค่เกิดมาเป็นทั้งคนที่รักเธอและคนที่เธอทิ้ง คำบอกรักทุกวันที่ฉันนั้นเคยได้ยิน ไม่มีอีกแล้ว
ผมลองคิดทบทวนอยู่นาน
เธอจะทิ้งฉันไปใช่ไหม อย่างนั้นก็ห้ามไม่ได้ ในเมื่อฉันไม่มีความหมายห้ามไปก็เท่านั้น แต่จะขอร้องเธอสักครั้ง ว่ารักที่ฉันเคยให้ จะเอาไว้ที่เธอได้ไหมแม้เธอจะไม่ต้องการ ไม่ต้องเอาไปทิ้งให้มันไกลสายตา ไม่ต้องเอาไปไหน ให้เธอทิ้งไว้อยู่ในใจเธอ แล้วกันรักที่ได้จากฉันทิ้งมันไว้ที่เก่าเอาไว้ที่เดิมเพื่อวันหนึ่งหากเธอต้องไม่เหลือใครเธอยังเหลือฉันอยู่ให้รู้ว่าเธอนั้นมีฉันอยู่ในใจ
ถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้ คุณจะใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงแก้ปัญหาอย่างไร เรามี3ตัวเลือกให้คุณ